โตโน่ ภาคินสร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วค่ะ ร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตอยู่ดีๆกับกระโดดลงสระน้ำด้านหน้า แต่งานนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันจนร้องเพลงต่อไม่ได้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและนักร้องที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำงานสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็สุดทุกทางจริงๆสำหรับหนุ่มโตโน่ ภาคินค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการแชร์คลิปเต้นกันแบบเต็มคาราเบลออกมาในโลกออนไลน์จนกลายเป็นไวรัลกันทั่วบ้านเมืองเลยทีเดียวซึ่งหนุ่มโตโน่ค่ะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเคยลองยืนร้องเพลงแบบนิ่งๆดูแล้ว แต่ทำไม่ได้ค่ะ และท่านี้เป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่เข้าประกวดเดอะสตาร์แล้ว และอารมณ์เพลงมันพาไปนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะหนุ่มโตโน่ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่อีกครั้งค่ะ โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ แล้วก็ชาวโซเชียลเขาได้มีการโพสต์คลิปหนุ่มโตโน่ค่ะ ที่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตณร้านที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ หนุ่มโตโน่ก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนคลับได้ผิดหวังค่ะ นอกจากจะถอดเสื้อโชว์กล้ามแน่นๆแล้วยังเพิ่มลูกเล่นในโชว์อีกค่ะ ซึ่งในคลิปดังกล่าวค่ะหนุ่มโตโน่กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีดีๆค่ะ แต่ด้วยความที่อารมณ์เพลงมันพาไป จู่ๆค่ะ เจ้าตัวก็กระโดดลงจากเวทีพร้อมไมค์ลงไปในสระน้ำพุที่ตั้งอยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระโดดลงไปกะว่าจะร้องเพลงต่อแล้วเต้นตามปกติ แต่เกิดการผิดพลาดเมื่อจังหวะที่กระโดดลงไปค่ะ ดันลื่นล้มทำให้ทั้งหนุ่มโตโน่และก็ไมค์ค่ะ จมน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้ไม่สามารถร้องเพลงต่อได้พร้อมไมค์ดับนั่นเองค่ะไปชมคลิปกันเลยค่ะ
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โชแม่แก้มสองยิ้ม30ดูเพียงสูง
ภาพที่ผมคิดไว้คือผมโดดลงไปแล้วก็ ยืนร้องต่อ แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะไหลลงไป ทุกคนครับผมต้องลาด้วยแบบนี้เพราะว่าไมค์ดับแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ คลิปที่หนุ่มโตโน่กระโดดลงไปในสระน้ำก็กลายเป็นไวรัลตามคลิปวิดีโออื่นๆของเขาทันทีค่ะ มีการแชร์กันไปอย่างมากมายและที่สำคัญค่ะ มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลายคนเขาได้มาแสดงความคิดเห็นกันค่ะว่า มีทั้งแซวทั้งขำทั้งเอ็นดูในความทุ่มเทสุดๆของนักร้องหนุ่มคนนี้ ต่างเข้ามาถามว่าหนุ่มโตโน่ทำแบบนี้เนี่ยเจ็บไหมบางคนก็บอกว่าสงสารไหมค่ะ หนุ่มคนนี้ก็บอกว่า แบบนี้ก็ลำบากพี่แจ๊ดอีกแล้วนะสิอ่ะงานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันของหนุ่มโตโน่ไปอีกหนึ่งตำนานค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่หนุ่มโตโน่เขาขยันสร้างไว้จริงๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการโชว์และ entertain ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูณขณะนั้นได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวหนุ่มโตโน่มาอัปเดตอีกคำเบ็ดมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ